รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แพ้ชนะอยู่ที่ใจ กูปลีศรีสะเกษ ทั่วสุดแคว้นแดนเขต ฟุตบอลศรีสะเกษไม่เป็นรองใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราจะกลับมาคุยกับทีมศรีสะเกษกันต่อนะครับ จากเมื่อวานนี้
ค่ะ
วันนี้ก็จะเป็นเรื่องประเด็นของความพร้อมของทีมที่จะพบกับเสือสิงห์กระทิงแรดในฤดูกาลหน้าถามท่านประธานคุณธเนศก่อนเลยครับว่าคิดว่าทีมศรีสะเกษเนี่ยจะมีความมุ่งมั่น
ใช่ อืม อือฮึ
เอาว่าท้ายแต่วันนี้หรือว่าจะจบลงที่อันดับที่เท่าไหร่
เป้าหมายเราได้ประชุมกันนะฮะแล้วก็คุยกันไว้ว่าเราจะให้อยู่ใน1ติด1ใน 5ไม่เกินอันดับที่5
อื ม
ครับ
ของตารางให้ได้นะฮะ
เรียนถามคุณสอสารนะครับ
ครับ
ประกาศตัวมาว่าจะเป็นตัวแทนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม
กดดันไหมโอ้โหคราวนี้ศรีสะเกษเล่นไม่ใช่เล่นเพื่อศรีสะเกษแล้วคราวนี้เล่นเพื่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อ่า
ผมมองว่าไม่กดดันนะครับก็คงจะทำให้ดีที่สุดนะฮะเรา จะ เชิญนักเตะที่เป็นคนศรีสะเกษ นะครับกลับมาเล่นให้บ้านเกิดตัวเองก่อนนะครับอันนี้เป็น concept แรกที่เราคิดนะครับแต่ concept 2ก็คือจะเอานักเตะที่เป็นคนอีสานนะครับทีนี้ นะครับเนื่องจากว่ามีเหตุผลก็คือเรื่องของสปิริต
ครับ
ของนักกีฬาในการเล่นทุ่มเทจนถึงนาทีสุดท้ายครับ
ต้องถามคุณสมบัติแล้วล่ะค่ะ เราเป็นทีมต่างจังหวัด เราเสียเปรียบไหมคะในเรื่องของการที่ต้องเดินทางเข้ามาแข่งขัน
จริงๆ คงไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ เพราะมันจะต้องไปทั้งเหย้าและเยือน
อืม ค่ะ
นะฮะการระยะการเดินทางทุกทีมเสมอภาคกัน
อืมแต่เห็นบอกว่าถ้าเกิดว่าทีมไหนไปเยือนเนี่ยจะต้อนรับเขาอย่างดีใช่ไหมคะวางแผนไว้ยังไงนะคะ
ครับผม ครับ ก็ดังคำขวัญสโลแกนที่เรา กำหนดไว้ก็คือเป็นดินแดนแห่งความประทับใจสำหรับทีมเยือน
อืม ค่ะ
นะครับเราก็
ให้แต้มเขากลับมา
ให้ความสุขเขา
ให้เขา
ให้ความสุขนะฮะเราจะอำนวยความสะดวกเรื่องความปลอดภัยอันดับแรก
อืม
ครับ
นะฮะแล้วก็ความสะดวกในเรื่องที่พัก
ค่ะ อืม
เรื่องอาหารการกิน เราจะดูแลท่านอย่างดี
ค่ะ
สนามตอนนี้จุดูได้เท่าไหร่ครับ
สักหมื่นคน
โอ้โหฤดูกาลหน้าหนึ่งคนนี้ไม่พอนะครับ
ครับ ไม่พอครับ
อืม
ก็กำลังของบประมาณในการมาทำอัฒจันทร์เพิ่มครับ
ทราบว่าคุณสมบัตินี่จะแบ่งโซนคนดูด้วยใช่ไหมคะ รายละเอียดเป็นยังไงคะ
คือนี้ปีนี้เราเห็นปัญหาที่เราประสบมาในเรื่องของแฟนบอลที่ไปนั่งดูศรีสะเกษมีจุดเด่นในเรื่องมีครอบครัวเข้าไปดูเยอะ
อืม
หอบลูกจูงหลานไปดูเยอะเพราะฉะนั้นปัญหาที่ประสบมาก็คือเรื่อง ไปเห็น ดื่มเครื่องดื่มที่
ค่ะ
ไม่ควรที่จะเห็นก็เลยว่าปีหน้าเนี่ยเราจะแบ่งโซนทุกอัฒจันทร์เนี่ยจะแบ่งเป็นโซนครอบครัว
ครับ
อืม
โซนเชียร์
ค่ะ
แล้วก็ทั่วไปครับ
ครับตอนนี้ครับนักเตะศรีสะเกษเนี่ยค่าแรงแต่ละเดือนต่ำสุดถึงสูงสุดประมาณเท่าไหร่ครับ
ปีนี้เนี่ย สูงสุดก็ 5 ครับ
อืม
อืมครับ
ถือว่าน้อยนะฮะเนื่องจากว่าเรามีงบประมาณจำกัด
ค่ะ
ครับ
ครับส่วนต่ำสุดก็อยู่ประมาณ 6,000 7,000 ก็มี
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าเราให้นักเตะเนี่ยได้มีโอกาสได้เล่าเรียนในสถาบันราชภัฏศึกษา ราชภัฏศรีสะเกษครับ
อ๋อครับงั้นถามโค้ชเรื่องนักเตะ
ครับผม
เห็นบอกว่า คอนเซ็ปต์แรกของศรีสะเกษเลยคือนักเตะท้องถิ่นคิดว่าเรามีนักเตะที่เป็นเด็กศรีสะเกษเนี่ยมีความสามารถพอที่จะสร้างทีมอยู่ในไทยพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่า
ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับเด็กชุดที่เล่นเราเล่นดิวิชั่น1แล้วเราก้าวขึ้นมาได้เนี่ย มันก็เป็นการแบบเราเป็นทีมที่เราสร้างมาอยู่แล้วตลอดระยะเวลา
อืม
4-5 ปีที่ผ่านมาจนเรามาประสบความสำเร็จในปีนี้
ครับ
แล้วก็ ผมคิดว่าเวลาที่มันก็เร็วพอสมควรเพราะเด็กนี่ยังอยู่อายุเฉลี่ยยังน้อยอยู่ ผมเชื่อว่าเขายังมีศักยภาพพอที่จะเล่น
อืม
ในไทยลีก ก็มีบ้างฮะตำแหน่งที่เราต้องหามาเพิ่มมาเติม
อืมครับ
ก็คงจะไม่เยอะฮะ
ตอนนี้มองว่ากี่คนนะครับ
ในแผนผมนะครับก็คือ3คน
สามคนสามคนเอง
ครับผม 3คนที่จะมาช่วยปิจุบอยแต่ว่าอาจจะมีเยอะกว่านี้
โอ้
ครับผม
ดิวิชั่นหนึ่ง เกมมันก็ไปอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ไทยพรีเมียร์ลีกเกมมันก็จะไปอีกแบบหนึ่งโค้ชศึกษาไว้แค่ไหนแล้วคิดว่าจะต้องปรับทีม
ครับ
มากน้อยแค่ไหนเรายากไหมที่จะปรับจากดิวิชั่นหนึ่งขึ้นมาไทยพรีเมียร์ลีก
ผมดูแล้วมันดูเหมือนจะยากนะฮะแต่ว่า ในไทยลีกเนี่ยข่าวสารมันผมได้รับอยู่ตลอดผมได้ดูเกมของไทยลีกอยู่ตลอด เขาไม่ได้ดูเกมดีหนึ่งด้วยซ้ำของไทยลีกครับผม
ค่ะอืม
อืม
แต่เราได้ดูเกมของไทยลีกอยู่ตลอดผมเชื่อว่ามันไม่เกินความสามารถเรามันต่างกันเพียงแค่ชื่อชั้นนะผมมองแค่นี้
อืม
ครับ
ครับชื่อชั้นแล้วก็ประสบการณ์แค่นั้นเองถ้าเราปรับตรงนี้ได้พยายามให้เด็กเขามีความรู้สึกมีสมาธิกับเกมมีปรับในเรื่องของเกมที่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างเรื่องจังหวะเรื่องความเร็วเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าไม่น่ามีปัญหา
โอ้โห
ครับ
มองหน้าโค้ชนานๆนี่ไม่แน่ใจว่าไม่มีปัญหาหรือไม่ได้โม้คะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่เด็กๆก็แซวว่ามันหน้าเป็นละไม้คล้ายคลึงกับนักมวยคนหนึ่งอะ
คล้ายใครนะคะ
เห็นเด็กเรียกสมรักสมรัก
นี่จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ประสบความสำเร็จป่ะคือเด็กกลัว
ไม่เด็กเขา
นักเตะกลัว
ส่วนใหญ่เขาจะอยู่กับผมตั้งแต่เขาเรียนม.1 ม.2 เป็นเด็กที่ผมสอนอยู่ในโรงเรียนกันนะฮะ
อืม ค่ะ
อืม
ครับผมก็เติบโตมาด้วยกันนะครับพูดถึงครับ
อืม ไม่เชื่อค่ะถามนักเตะดีกว่า
อ่า
ความสัมพันธ์เป็นยังไงกันบ้าง
ก็ถ้าเปรียบเสมือนก็เหมือน จะว่าพี่จะว่าพ่อก็ได้เลยครับเพราะว่าอยู่กันมาประมาณ7หรือ8ปีครับ
อืม ค่ะ
เราก็คือศรัทธาครับ
อืม
อืมครับ
คืออยู่มาด้วยกันมานาน
แล้วตอนไหนคะที่นึกขึ้นได้ว่าโอ้โหโค้ชเรานี่ก็นักมวยนี่เอง
ตั้งแต่เจอกันแรกๆแล้ว
เปิดฤดูกาลหน้าเล่นอยู่ในไทยพรีเมียร์ลีกทีมแรกเลยที่เราอยากเจอคือทีมอะไรคะ
ครับ เมืองทองครับ
ไม่หยุดคิดเลยนะ
ทำไมถึงอยากเจอเมืองทองนัดแรกเลย
อยากจะเจอนัดแรกครับอยากเจอเตะสีเกก่อนครับ
อ
อื
วัดไปเลยครับ
ม
ต้องเจอแชมป์เลยนะ
กับเทียสินแดงดาครับ
ท้ายนี้ครับผมอยากให้ท่านประธานคุณธเนศครับชวนแฟนๆของทางภาคอีสานนะครับ
ขออนุญาตพูดภาษาอีสานนะก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานทุกท่านนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับ
ครับเชิญครับ
พ่อแม่พี่น้องของท่านเองนะครับก็คือทีมศรีสะเกษ กูปรีนะครับหรือเราตั้งว่าทีมอีสานกูปรีครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ
ก็น่าติดตามนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นทีมหนึ่งที่แข็งแกร่งไม่แพ้ชลบุรีไม่แพ้ทีมใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นตัวแทนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะซึ่งจะทำให้ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนั้นมีสีสันมากยิ่งขึ้นวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ทีมศรีสะเกษ FC นะคะที่มาเยี่ยมรายการของเรานะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปีหน้าเราก็สิขึ้นไทยลีก นะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยเชียร์และให้กำลังใจนักกีฬาชาวจังหวัดศรีสะเกษขอบคุณครับ
ประตูชัยนั้นไม่ไกลไม่ไกล